ไปโซ่โซ่ก่อนลอตเตอรี่น่ะ รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่ค่ะ รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่ค่ะไหนไหนโซ่ก่อนที่ไหนโซ่เลขก่อน ไหน
เลขอะไร
เร็ว
ให้แม่ดูสิไม่ใช่ตังค์นะน่ะ
มันเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
มันไม่ใช่ตังค์นะน่ะ
มันด้าผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
เอ อ เพี้ยเลยใครมาว่าหนู
โอ้ยกล้าแม่งเป็นมัดเลยเว้ยเฮ้ย ว่าเป็นผู้ชายเว้ยเป็นมวยแม่งเลยมวย
ผู้ชายอะไรสวยเป็นต้าสวย เนี่ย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 
ไปไป
เนี่ยเนี่ย นั่งดีๆนะเอาขอ ขอ ขอ อ้าว ขอเร็วขอ เออให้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 
มึงตรวจเป็นไหมเนี่ยมึงตรวจเป็นไหมเนี่ย
มานี่ พ่อเดี๋ยวให้พ่อ พ่อเดี๋ยว
ขาดนะขาดหรอกมา